เสชื่ออะไรครับ
ไปเดินไปฟีดโอ้ยแบบไป
เตอร์ นี่นะครับถึงแล้ว มาตรงไปแล้วครับเออทางนี้เหรอวะทางนู้น เออทางนี้ไม่ได้เหรอ โอเคครับตอนนี้เราถึงศูนย์ใหญ่ทุกคนเรากำลังเดินไปหาข้าวกินแล้วก็หาที่นั่งรอแต่คือไม่มีร้านข้าวเปิดจบ ก็คือนั่งฟังบรรยายนะครับเกี่ยวกับรถบัสอะไรอย่างนี้เกี่ยวกับทางออกทางหนีไฟการใช้ถังดับเพลิงก็บรรยายแล้วคือรถนะครับทุกคน บรรยากาศรถก็จะเป็นอย่างนี้เลย ก็จะมีคนคุยกัน มีอะไรจะให้มีอะไรอ่ะเออก็มีคน อันนี้คือเสนะครับเสคนดีคนเดิมของผมนะครับ ส่วนอันนี้ ฟุก กะล็อน สวัสดีครับสวัสดีหน่อยสวัสดี เดินทางนะครับทุกคน ตอนนี้ก็เริ่มออกเดินทางทุกคนแล้วก็เดินทางไป เขาชนไก่แล้วก็หลับยาวๆจนถึงตรงนี้นะครับอันนี้ผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรผมลืมไปแล้วก็คือจุดแวะพักรถและกินข้าวหาข้าวกินได้ตามสบายเข้าห้องน้ำอะไรอย่างนี้นะครับ เลยแม่งดูจัง คุณเยอะ เสยกมือทำไมอ่ะ
ไม่มีของ
บ่ายมีการฝึกนะครับ
แล้ว
จะมาเรียกร้องหรือ
อะไรนะ
ร้องเรียนไม่ได้นะว่าไม่ได้รับทานอาหารนะครับ ไม่ได้นะ
อุ้ยได้เลย
ยัง ใจเย็น
วันนี้จะไปทำอะไรกันดีครับ
หาข้าวแดกก่อนเลยอันดับแรก
สะอาดตอนนี้ได้กินตอนไหน แถวยาวมาก จะได้กินไหมเนี่ย25 นาทีเหรอ
เออไม่ได้แดก
ไปล้างถาดมาแล้วก็ต้องมากินข้าว
ฝันร้ายลงทาง
โอ้เอาหัวคอทำไมวะ
ไม่หล่อ แต่กูแดกให้หมด
อันนี้ผมตรงกลางนี่คืออะไร
ฮะ
เป็นโซ
เอาดิกูใส่ไม่หมดเลย
เอาล่ะครับภารกิจแรกของเราในปีนี้ก็คือโคกหนองนานะครับเราจะได้ไปโคกหนองนาไปทำนาปลูกข้าวเรียนรู้เกี่ยวกับผักพืชผลไม้อะไรอย่างนี้แล้วก็ทำปุ๋ยอะไรอย่างนี้แหละครับโดยที่เราจะได้สุ่มนะครับว่าจะได้ไปที่ไหนนะครับซึ่งผมได้ไปที่ไหนเราไปดูต่อเลย
มันก็จะมีคอกวัวคอกควายอยู่ทางด้านหลัง วันนั้นก็ต้องไปเอาปุ๋ยมาทำการหมักดินมาทำการปรุงดินแรงต่าง ถ้าใจดีหน่อยแล้วเข้าไปแล้วตั้งใจฝึกครูก็จะอาจจะใจดีให้ไปเอาคอกวัว นะที่คอกวัวมันจะแห้งหน่อย เอาไปยืนที่หน้าหมวดตัวเองอย่าเพิ่งแกะโอ้ย
เอาละผมได้อะไรไปดู
ไม่ต้องเสียเวลาถอดรองเท้ารอเลย พร้อมไหม เอาใครที่ยังไม่ได้
บ้านกูไอ้เหี้ย
ถอดไหม
กูลงกลุ่มเลยนะ
ได้เลย
ถอดเลย
ไปด้วยนะ
ได้
ครับ
สถานีอะไรครับ
โคกหนองนาครับโห พี่ยอมทำคุณเป็นคนดังแล้ว
ไหน เอาไหนคนดังมาดิครับ
สวัสดีครับ
มึงไม่แนะนำชื่อเขาหน่อยเหรอ
นั่นแนะนำหน่อย อันนี้ยศอะไรครับ
ยศอะไรวะ
ผู้พันแซนเดอร์มึงไง
พันแซนเดอร์
ตังผมให้พี่ใช่ไหมตังผมใช่ไหม เฮ้ยตังกูตังผมเมื่อกี้
เฮ้ยตังหาย
เอ้ยตังหายตังหายเพื่อนตังหาย
ไม่ใช่โอเคงั้นไม่
เยี่ยมหมกตก
อยากให้คอนเทนต์ไหมโดดลงไปโดดลงไปเลย
อันนี้คนรักเมีย
เท้าเจ็บตอนแรกใครวะ
คนรักเมีย
คนไหนลงไป
รักเมียไหมครับ
รักครับรักครับ
คนนี้ไม่ให้ยืม power bank แบตก็จะหมดแล้วก็แบตหมดแล้วก็เลิกแล้วไม่ถ่ายแล้ว
ไม่ยังไม่หมดครับเก็บแบบไว้คุยกับเมีย
นี่รักเมียไหมครับ
ผมก็รักครับ
อุ้ย
เอ้ย
ใครที่บอกเท้าเจ็บมีป่ะ เอาไม่มีเหรอ
เดินมาแล้ว อยู่ดีขาเจ็บมาเจ็บเป็นมาเดินอ้อม แต่ทีเนี้ย
เหมือนเหยียบทะเลอ่ะเหยียบน้ำทะเลอ่ะ โอ้ย
อีมึงจับผักเหี้ยเดี๋ยวโดนโทรศัพท์มึงตกนะ
ตกไม่ได้
ไอโฟนกันน้ำอ่ะ
ไม่กันนี่เนี่ย
มึงก็อย่าเล่น
กันน้ำแต่ไม่กันโคลนอ่ะ
นี่ครับ
ร้อนอ่ะ เสีย
มึงคิดว่ามึงเป็นเกย์ ถ้าเกิดแม่งลงอ่ะ
เรียบร้อยอ่ะกูลงจริง ลงหมดอ่ะ กูก็ลง
ลงทุกช็อต
กูลงแบบเรียวๆอ่ะ
เรียวๆแบบไม่มีตัดนะ
พี่เบิร์ดแรกพี่เบิร์ด
หยุดแม่โคตรต่างกันอ่ะ
อ้าวไม่พี่ขอดูที่เพิร์นหน่อย
อันนี้ที่เบิร์ดคนแรกนะครับนี่ที่เบิร์ดแรกอันนี้ที่เบิร์ด
ฝ่ายก็เหี้ยเลย
บุกนานแล้วเป็นไงไหมครับ ขอฟัง สบายดี
ประสบการณ์
เขาบอกอย่าเพิ่งใส่เสื้อ เขาจะพาไปเล่นน้ำ
นี่อะไรเล่นน้ำอีกเหรอ กูลงจริง
เขาบอก17
โอเคครับแล้วก็เสร็จภารกิจดำนาเรียบร้อยนะแล้วก็จะเดินไปหาของกินนะครับเพื่อมาทำภารกิจต่อไปของเราคืออะไร อันนี้ผมก็ลืมไปแล้วเดี๋ยวเราไปรอดูกันดีกว่าไป
ได้ปะเนี่ย
ไอ้ทายก็ไม่บอก
แอบถ่ายกันเนี่ย
เฮ้ยว่าจานไปเยี่ยมมันก็ดีอยู่ด้วย
เป็นกูรักเขาเลย
เออกูว่าเขาดีอยู่ เขาแค่คิดอย่างเฉย
อะไรจับไม่ทันดีใช่ไหม
ดี
ไม่ขอเลยครับ
เปียก
เสซื้ออะไรดีครับ น้ำไง มะพร้าวนมสด วิไปไหน
หาเพื่อนเรา
ไป
อันนี้ก็ถ่ายจังเลย
บัว ไอ้เหี้ยแต่ไอ้น้ำมะพร้าวไม่โคตรออร์แกนิกอ่ะเอามึงไว้กระเป๋าอ่ะ
เออไปนั่งนี่กันปะ ต้นไม้
ไก่เท่าไหร่อ่ะเพื่อน
10 บาทเอง
10 บาทอร่อยไหม เต็ม10เท่าไหร่ อร่อยไหมครับน้ำอะไร เต็ม10เท่าไหร่ครับ
10เลยอร่อย
อันนี้น้ำอะไร ไม่ถามแล้วไปแล้ว อันนี้น้ำอะไร
นม
นมอะไร
นมปั่น
ไม่ใช่ มะพร้าวนมสด เนี่ยไม่รู้ชื่อไม่คุยแล้ว
หมวกกูหาย
ไปหาหมวกตรงนี้
กูว่าแล้วไอ้เหี้ยหมวกตรงเนี้ยแหละแม่หายไปไหนแล้วไม่รู้ มันหล่นตรงเนี้ยแล้วมันหายไปแล้ว เออ
เรานะครับสามารถได้ผลผลิตนะครับ หลักๆจะมี5หัวข้อนะครับและท้ายชั่วโมงครับครูจะสอบถามนะครับ1 ถึง 2 คนนะครับ ให้เราช่วยกัน
กูทำแผลแล้ว
ไหนดูแผลหน่อย
เดี๋ยวค่อยทำอีกรอบตอนเย็น
เกิดอุบัติเหตุขึ้นเขาให้จับคู่กันนะครับทุกคน3 คนต่อ1แปลง รดน้ำต้นไม้ นี่เหรอ ต้องฝักบัวไหมเนี่ย ฝักบัวอะไรไม่ใช่ไม่ใช่ฝักบัวปะ เฮ้ย
กูขี้เกียจ เอาดิตักดิ อีน้ำ ถือว่าใส
เต้นลองโดนดึงด้วย
ใครจะรถอ่ะ
มึงไงแหละ
อ่ะ
เคมเลย ลุย ลุยลุยเลยลุยเลย
นี่
เดี๋ยวคนดังนะครับคนดังเกษมสันต์ครับ
ครับครับครับ ครับ ครับจับมือครับพี่จับมือครับ
โอ้ยไอ้นี่ตัดคลิปเลยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ดูคนนี้ดู
เอาใหม่
ดูเตะกูบ้าง
ไอ้รถจริงมั้ยเนี่ย
เต็มใจปะวะฮะเต็มใจปะวะ
มันไม่เต็มใจอ่ะ
ใจเย็นดิค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ไอ้ซิกมาบอย
จับมือกูไว้
อ่ะดี ตักตรงนี้เลยเหรอ
ไม่ได้ไหว
อย่าเสี่ยง
มา
โอ้นายสุด
ทำเลย ได้คลิปละเครียด ได้คลิปละเครียด
ไหนไหนไหน
สนุกมากครับ
<laughs>
นี่นะครับเบื้องหลังนะครับนี่นะครับ
อันนี้ตักน้ำดิ
เฮ้ยจับมือหน่อยจับมือหน่อยตักน้ำตักน้ำ จะล่วงปะเนี่ย
โอ้ย
ลงร่วงลงจับจับมา
ไอ้จะลงตรงนี้จริงดิ
จานถ่ายคลิปจานถ่ายคลิป
ก็ตอนเลย
เดี๋ยวขึ้นตักให้ด้วยครูครับคุณได้ลงในนิตยสารเรียบร้อยแล้วตอนนี้ ดีด้วย
นิตยสารอะไรวะ
เฮ้ยเขามีหอยด้วย
ไอ้ยิงแอคไม่เลยเหรอ
ถ้าสมมติคลิปนี้ดังนะแบบคนดูล้านคนคนติดตามแสนคนอ่ะปี 4คุณจะต่อรอดอ
นี่ครับ
เอามึงพูดจริงนะ
ไหนขออีกรอบนึงครับ
ถ้าคลิปนี้มีคนดู1 ล้าน follower นะใช่ป่าวะ
คนดูดิ
คนดู1 ล้านคนนะครับ แล้วคนกดใจ100,000 คนนะครับ ปี 4ผมจะมาต่อรอดอ
จริงเหรอ
ถูกจริงครับ
โอเคจัดไป เนี่ยขอชื่ออะไรครับ
ชื่อ
วีเอ็กเซลไม่ต้องพูด
ครับ
โอเค
เดี๋ยวรอครับจานได้คลิปแล้ว เดี๋ยวมาไม่มีแสงคน ติดตามช่องผมด้วยนะครับโอ้โห
วีเอ็กเซลเหรอ
ปล่อยไฟก่อน
อ้าวอีก3แปลง
ไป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 
ไปไปไป
ขยันหน่อยขยันหน่อยเว้ย
เออสู้เพื่อน ผมลดอันใหญ่ไปแล้วอาจารย์
เวลามันจะสุกแต่มันดันไม่สุก เห็นรูไหม นี่เกิดจากแมลงครับ หรือ อีกอย่างก็คือโรคเพี้ยครับ วิธีการแก้นะครับถ้าเราจะ
ไม่เห็นเลย
นะครับ เราต้องนะครับเคลียร์
คืออะไรนะ
ขี้วัว
หมดเลยนะครับ จากนั้นเมื่อเคลียร์ฟางออกให้หมดแล้ว เราเห็นพวกเศษพริกที่มัน หล่นลงไปนะครับ เราจะเคลียร์เศษพริกข้างใต้แปลงออกก่อนเลยนะครับ
อันนี้คือมันตายนะ
ไม่อันนี้กินได้อยู่
กินได้
อ๋อตายตายตาย
ตายตายตาย
ไม่ได้ไม่ได้แล้วไม่ได้ อันนี้ เฮ้ย ลอง
ลองคอนเทนต์
เออ อันนี้เขาให้ทำอะไรนะครับ จะไอเสรู้ไหมครับเขาให้ทำอะไร
เขาบอกว่าอะไร
ไม่รู้
เขาให้เราเด็ดพริกมากิน
ใช่เหรอ
ใช่ ก็ลองดูลองดู
เขาบอกให้
ฟางม่วง
อ๋อเคลียร์ฟางเอาให้เห็นหน้านี่เลยนักเรียน
อ๋อเหี้ยแล้วกูเด็ดพริกก่อน
ลองกินดู กล้ากินไหม
ไม่ครับ
เดี๋ยวให้ยืมชาร์จ power bank
พูดจริงนะเปอร์เซ็นต์ละเม็ดเปอร์เซ็นต์ละเม็ด
เออเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์ละเม็ด
งั้นเอาคืนไปเลย
กิน
เฮ้ยเอาจริงๆดิ
อร่อยไหม
เอาจริงๆดิ เพื่อนแค่3แปลงนี้นะ
เอา3แปลงนั้นเหรอเพื่อน อันนี้พริกหวานนะเพื่อนลองกินดูได้ พริกหวาน
อันนี้เขาให้ทำอะไรเนี่ยเพื่อน
อุ้ยปื๊ด อุ้ยนี่นะครับพริกผมปลูกเองเลยนะ โตแล้วนะครับผมปลูกโอ้ย
ลูกสวยๆแล้วล้าง
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาชิมพริกที่รอดอเขาชนไก่นะ ป๊าด นี่นะครับนี่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
นี่พอยูทูบเบอร์
เอ้า
นี่นะ
เฮ้ยแมลงเกาะมือ
อุ้ยปื๊ด
กินคาต้นเลยกินคาต้น
นี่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 มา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 
นี่นะนี่นะ
กัดเลยกัดเลย
เฮ้ย
มีใครอยากลองกินไหมกูเคยกินเป็นโรคแบบนี้ใช่ต้องเลย อันนี้ก็เป็น
นี่คือให้ดึงเหรอ ไม่ใช่เราดึงใช่ไหม
ใครกินพริกไปแล้วบ้างกูขอดูสีหน้าหน่อยดิ อ๋อกำลังจะไปกินใช่ไหม
เอ้ยอาการเป็นไงเพื่อน
ไม่ไหวเลยครับเผ็ดมาก
ทำไมหน้าแดงจัง
ร้อนอากาศร้อน
อากาศร้อนเหรอ
เฮ้ย
ลูกชุบโอ้โห นี่ลูกชุบนะครับทุกคน กินดูเพื่อนกินลูกชุบป่ะเพื่อน
หน้าแดงก่ำเลย
เป็นไรเห็นสาวแล้วเขินนะเพื่อน
เผ็ดเผ็ดเผ็ดเพื่อน
มานี่ช่วยกัน
เขาบอกหวาน
เออเขาของจริงเนี่ย
สู้ๆเต็มที่
แม่ลินนี่แม่ลิน
โอ้คอนเทนต์นี่มันเหนื่อยเนาะกว่าจะ
อันนั้นเลย นัด ดูเพื่อนมึงดิ ไหนกินกินกิน เร็วหนึ่งสอง เร็วหนึ่งสองสาม กินเยอะๆโอ้โหกินแค่นี้อย่ากินเลย
อันนี้เสียแล้วมัน
เฮียไหนอ้าปาก เฮีย
อร่อยจัดเลย
อร่อยไหมครับรสชาติหวานกลมกล่อม เมื่อกี้อะไรนะ
ใกล้ๆกันใกล้ๆกัน
เพื่อนอยากกินพริกกว่าเพื่อน
ไหนไหนมากินมากินมา
เออนี่แห้ง
ตอนนี้กล้องมาถ่าย
ได้ครับ อยากกินพริก
ได้เลย
เพื่อนขอกินพริกหน่อย เอ้ย ไม่ทันแล้ว
ลบทิ้งลบทิ้ง
ไม่ลบแล้วด้วยมันอยู่นี่แล้ว
คอนเทนต์คอนเทนต์
เก็บไว้อีก40 ปีมาดูเหรอ
เรียบร้อยแล้วพาเราดิ
นอนบุ้ง
ไม่มีอะไรนักเรียน
จบแล้ว
ถ่ายคนหล่อไม่ได้ติดลิขสิทธิ์นะเนี่ย
แล้วก็ชับ
ครับ
ห้ามตัดต่อ
อ๋ออันนี้คือการทำเลียวใช่ไหมครับ
นะครับผม นี่นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ
จะกินวันนี้ใช่ไหมครับ
หนึ่งกองนะครับ
จะกินวันนี้ได้ใช่ไหมครับ
เอาเลยครับเอาเลยครับ
เดี๋ยว
เอา
พบกับช่องบีทรอดอครับ
บีเอ็กเซล
เรียบร้อยครับหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สาม
สาม
กินแล้วกินเลย
ให้เพิ่ม
กินแล้วหล่อด้วยบีท กินแล้วหล่อนะเว้ยเพื่อน น่ะอันนี้จำนวนพริกเท่ากับจำนวนสาวที่มึงจะมีอ่ะ
โอ้โห
ถ้าเป็นอย่างนี้กินหมดแล้วเนี่ย
โอ้โห
ฟังซีตักกันใหญ่เลย
เอาละครับก็เสร็จไปเรียบร้อยนะครับสำหรับภารกิจของเราโคกหนองนาต่อไปเราจะเดินกลับเต็นท์นะครับเพื่อไปที่พักของเราแล้วก็ เก็บของหาข้าวรับประทานนะครับ ก็ประมาณนั้นพักเพื่อเติมพลังให้กับวันถัดไปนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผม เดินไปหาของกินกันนะครับ
แล้วถ้ากูไม่โดน
ฮะ เออว่ะไม่ใส่เลย
มันน่าจะรับได้มั้ง
สามทหารเสือ
นู่นอยู่นู่น
ไหน
อุ้ยสวัสดีครับอุ้ยไอ้ที่โกโปรเลยเหรอ
ของใครอ่ะ
สวัสดีครับอินสตา
โคตรเลียวอ่ะ
ของใครอ่ะของมึงเหรอ
ไปครับไป
ไปไหนไม่รู้เลยเพิ่งมาถึงให้กูไปไหนแล้ว
เขาจะไปรีวิวอาหาร
ไปไหนอ่ะ
เดียว นี่
บรรยากาศตอนเย็น
ทำไมแล้วฟ้าไม่ไปกินอะไรเหรอ
กินแล้ว
อ้าวแล้วทิ้งพวกมันไป
เอาไม่รู้เหมือนกันเดินตามบิดมา ไปละ เดี๋ยวนี่ครับให้ดูหน้าอินฟลูเอนเซอร์อีกรอบหนึ่ง
ครับ
ได้อะไรมากินครับ อันนี้ขนมปังไส้กลมนะดูไส้ชัดหน่อย ไอ้เหี้ยมีไส้ไหมเนี่ย
ดูหรอ
อร่อยไหมครับ
กินนะ
กินแค่ขนมปัง
ขนมปังกูยังมียังดี
อันนี้อะไรขนมปังเนยนมเหรอ
เออ
มีอะไรอีกบ้างมีอะไรอีกบ้าง
อะไรวะ ไม่ใช่เนยนม
ในโชว์โอริโอหน่อย
ไอโอริโอขนมปี๊บ
เลยขนมปี๊บ
ว่าคนขายคุ้มไหม
คุ้มดิ นี่มันดีนะแบตประหยัดแบตได้เยอะเลย ดูเสบอกว่าจะออกลงพรุ่งนี้ วันนี้เสง่วงทำงานหนัก
ดีมึงถ้าเอาจริงนะถ้ายิงไม่ได้ก็ปากกาจ่อ
เออพรุ่งนี้ยิงปืนใช่ไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปยิงปืนกันนะครับ
ยิงไม่ได้ก็ปากกาจ่อ
เสบอกเสโชว์กลางเป้าให้ดูเลย100 คะแนนเต็ม
ตายเอียงเลย เอาอะไรยิงโดน
ตากูก็เอียงนะ
ซิกมาบอย โอ๊ย เดี๋ยวรอฟัง The Ghost นะครับ The Ghost Radio เรื่องเล่าเขาชนไก่ ไหนเรามาดูเต็นท์ นี่อันนี้เต็นท์ผม นี่ ข้างในเป็นอย่างนี้ ไม่มีอะไรเลย มืด ไม่ได้แล้วไม่ได้ ไม่ได้แล้วบายไม่ได้แล้ว มีอะไรครับ ไม่เห็นอะไรเลย มืดมาก อันนี้คือเสบียง กินอะไรมากินอะไรมาครับ
ข้าวหลวงแล้วก็น้ำตาลสด
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยอร่อย
เต็ม10ให้เท่าไหร่
ให้5
อันนี้ข้าวหลวงกินยังครับกินข้าวหลวงยัง
กินแล้วครับ
อร่อยว่ะ
อยากจบ
หล่อไหม
โอ้หล่อพอตัว
ของคนนั้นอะของคนนี้อันไหนเลย
คนนี้อยู่แล้ว
คนนั้นกี่บาท
ไม่รู้เหมือนกัน คนนี้อยู่แล้ว
ผมมันก็เท่าๆแหละ
อ้าวเสียกูหายเสียอะไรวะ ไปแล้วทุกคนผมไปพักก่อน บอกลาหน่อย
สวัสดีครับเอ้ย
บอกว่าลาก่อน
ลาก่อนนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้
ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ EP แรก ก็ฝากติดตาม EP 2 ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ